สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไตไตพี่น้อง วันนี้อากาศดีก็พามาเที่ยวเลาะแม่น้ำนะได้ยินเสียงเรือแล้วพี่น้อง วันนี้ยายก็เนาะ มันเป็น อากาศดีพี่น้องก็เลยยายก็เลยพา พี่น้องมาเดินเที่ยวกับยายไทยๆพี่น้องเห็นไหมประมาณนี้พี่น้องณขณะนี้เวลาบ่าย2 โมงกว่าๆนะพี่น้องก็ ประมาณ25 องศา สวยมากพี่น้อง ติดกับแม่น้ำไมล์พี่น้องแม่น้ำไมล์ มาเดิน เพราะว่าในตัวเมืองเขาน็อกดาวน์เนาะเราก็ต้องอยู่ในป่าเมาะๆแมะๆพี่น้อง ก็ออกมาเดินอะไรประมาณนี้จ้ะ ขอพี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ ข้างหลังก็เป็นถนน ข้างหลังก็เป็นป่าพี่น้องเห็นไหม อยู่ไกลจาก ผู้คนนิดๆหน่อยๆอยู่เมาะๆแมะๆตามภาษายายไทยๆนี่แหละพี่น้อง สะดวกสบาย ของเราไป ไม่มีอะไร ธรรมชาติอะไรประมาณนี้พี่จ้ะพี่น้อง อยู่กันไป มันก็ต้องเดินอะเนาะมันก็ต้องเดินมั่งอยู่บ้านมั่งอะไรแบบนี้พี่น้อง พักๆผ่อนๆออกกำลังขาเขาก็จะมาขี่จักรยานกันเยอะแยะไปหมดเลยพี่น้องมันก็มีความสุขไป อีกแบบหนึ่งพี่น้อง ยายก็ แดดดี เดี๋ยวคราวหน้าก่อนพี่น้องจะขนส้มตำมาตำกินแล้วก็ มาเดินกันเอาเสื่อมาเอาโคกมาเอามะละกอมา เพราะพรุ่งนี้มันจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศเยอรมันนะพี่น้องเนาะเทศกาลอีสเตอร์ที่ยายบอกนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นเทศกาลอีสเตอร์หรือที่ง่ายๆภาษาไทยเขาจะเทศกาลกินไข่อะไรประมาณนี้พี่น้อง เขาก็จะกินไข่กันพรุ่งนี้อีสเตอร์ ไปทำพิธีในโบสถ์อะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ เป็นคนไทยเราก็ไม่รู้เรื่องเขาหรอกพี่น้องแต่ก็ได้ยินเขาพูดมา ซุปเปอร์มาร์ทร้านค้าเขาก็จะปิดพรุ่งนี้จ้ะ อะไรประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ายายจะ ทำส้มตำมา ซื้อมะละกอมา คอลบี้แตงมาตำนะพี่น้องเนาะ ให้มันสนั่นทุ่งแฟรงก์เฟิร์ตไปเลย <laughs> โอเคนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแต่ตาด้วยนะ กับวิวธรรมชาติสวยๆแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ